มาแล้วทุกคนน่ากินมา
น่ากินมาก
ก ชิ้นใหญ่มาก ได้มิชลินสตาร์ถึง สาม ดาว หก ปีซ้อน เป็นร้านที่หาง่าย แต่มาในราคา ย่อมเยา
ดำดำ
น้ำมันน้ำมาพบกับเราสองใครอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปกินชาบู
กินอยู่ดีให้ให้ให้โย
แต่มีข้อดีตรงูที่ร้านนี้นะคะ
ชาบ เนี่ย
เขาทำร่วมกันกับเชฟชื่อดังของญี่ปุ่นที่
สุดยอดจริง
ได้มิชลินสตาร์ถึง สาม ดาว หก ปีซ้อน เป็นร้านที่หาง่าย ราคาหลักร้อย
ๆนี่
อร่อยมาก คนเดียวก็สามารถมาได้
ก็ได้
บอกได้เลยว่าอยู่ในย่านชินจูกุชอบอย่างแน่นอน
นี่
คนยังไม่ค่อยรีวิวมิจิพากิ๊กมาที่ไหนดู จะให้กิ๊กเลือกไหม
ใช่คนไหนชอบ
เอ๊ะ คนนี้เหรอ คนนี้เหรอ ร้านอยู่ไหน
<laughs> ทะเลาะกันไป
ร้านอยู่นี่ โอ้หาง่ายมาก ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนะคะ แต่จะบอกว่าร้านบรรยากาศดีมากเธอ
เนี่ยสวยมาก
เขาจะมีเป็นเคาน์เตอร์นะคะ อย่างที่บอกว่าร้านนี้สามารถมาคนเดียวได้นะคะ นั่งเคาน์เตอร์บรรยากาศดี หรือมาสองคน หรือมาเป็นกลุ่มมีโต๊ะ ไม่เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเนาะ
นี่
มีความแบบเป็นยุโรปยุโรป
อากาศดีมาก
หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าสวยและที่สำคัญหม้อทุกคนดูนี่เป็นหม้อแบบสีทองแดง น่ารักมาก อันนี้คือมาสองคนนะคะ โต๊ะเราเนี่ย
ใช่
สองคนก็คือสองหม้อเลย ตอนนี้กิ๊กสั่งไปแบบชาบู แล้วมิจิสั่งเป็นสุกี้นี่อยากกินชาบูนั่นอยากกินสุกี้ก็ได้
สุกี้
บางร้านไม่ได้ทุกคน บางร้านคือแบบว่าชาบูใช่ไหมต้องชาบูสองคน
เนี่ยสองคนชาบูอย่างเดียว
สุกี้ก็ต้องสองคนอะไรเงี้ย คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง วิธีการสั่งทำยังไงมิจิ
ไอปัด
สั่งใน iPad
มีภาพด้วยชาบูสุกี้แล้วก็ฮินาเบะ
มีชาบูสุกี้แล้วก็ซุปเป็ด
ใช่
ว้าวมาแล้ว
はい
ของมิจิ
ね、น่ากินมาก
ของมิจิเป็นเนื้อใช่ไหมคะ
ใช่เนื้ออย่างเดียว
ไม่เป็นเนื้ออย่างเดียว โอเค
はい、ありがとうございます。
นี่ ของกิ๊กจะเป็นเนื้อกับหมูนะคะ มาแล้วทุกคนน่ากินมา
น่ากินมากหิวมาก
ก ชุดของกิ๊กนะคะจะเป็นชาบูนะคะ ในเซตเนี่ยเขาจะมีผักดูน่ารักมาก มีหลากหลายเห็นปะมีทั้งผักกาดขาวนะคะ มีเห็ดต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ มีแครอทสาหร่าย เต้าหู้แล้วมีเส้นอูด้งด้วยเอาผักลงไปก่อนนะคะ
เต้าหู้ เนี่ย
ดีมาก เพราะแบบมีหม้อใครหม้อมันใช่ปะก็รู้สึกว่าสบายอยากกินอะไรก็ได้กิน เสร็จแล้วนะคะ ในชุดของเราเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ นั่นก็คือนี่เลย อันนี้คือวากิวนั่นเองนะคะ แล้วทุกคนดูหน้าตาน่ากินมากเห็นปะ
น่ากินมากจริงๆ
น่ากินมาก
เนี่ย
โอ้โหลายแบบเป็นลายหินอ่อนแบบนี้เลยนะคะ
สุดยอด
ชุดของกิ๊กนะคะ กิ๊กสั่งมาเป็นแบบมีเนื้อนะคะ มีวากิว แล้วส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นหมู หมูก็น่ากินมากนะคะ ใครกินเนื้อไม่ได้ เขาก็จะมีหมูด้วย เราจะสั่งเป็นหมูอย่างเดียว หรือเนื้ออย่างเดียว หรือว่าจะ mix สองอย่างแบบกิ๊กก็ได้นั่นเองนะคะ แต่แบบน่ากินสองอย่าง เราเลยมาสองอย่างเลย
เนี่ย
ในชุดเขายังมีข้าวสวยนะคะข้าวสวยอันนี้เราก็จะมีเหมือนกับสเกโมโนเป็นผักดองซอสทั้งหมดสองแบบ
ให้อยู่ ผักดอง
จะเป็นซอส ชาบูปกติแล้วก็ซอสงาแต่เราเริ่มกินเอ้ยเดี๋ยวให้ดูของมิจิก่อนทุกคนในนี้คือชุดของมิจินะคะเริ่มจากนี่หม้อ
ポン酢ไอโยอันนี้เป็นสุกี้
อันนี้หม้อสุกี้นะคะน้ำจะไม่เหมือนกันเห็นปะ
ใช่
น้ำจะไม่เหมือนกันชุดผักเหมือนกันปะ
อันนี้ผักมังงันนะครับแล้วก็มีข้าวสวยด้วยแต่ถ้าสุกี้เป็นเออไข่ดิบ
ข้าวสวยเหมือนกัน ใช่แต่สุกี้ยากิต้องมีไข่ดิบนะคะ
ไข่ดิบด้วย ใช่แล้วสั่งเนื้ออย่างเดียวนะครับอันนี้ก็วากิว
ของมิจิเป็นเนื้อล้วน
โอ้โหน่ากินมาก
น่ากินมากอ่ะมิจิใส่ผักก่อนไหม
หิว กินเนื้อก่อน
กินเนื้อก่อนเลยเหรออ่ะไปเลยจ้า
เพราะว่า หิวมาก
โอ้ เนื้อนะคะทุกคนแบบว่าไม่ต้องสุกร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถทานได้แต่ว่าหมูไม่ได้นะ
สุดยอดแล้วก็ ไข่
ไข่
โอ้ไข่ก็สดมาก
อุ้ยไข่ดีมาก
ไข่สดมาก
อื
โอ้
ม
いただきますตัวเต็มมือบาง นุ่มมากเนื้อละลายอร่อยมากจริงๆ
ชาบูนะคะก็เริ่มเนื้อก่อนกิ๊กก็เป็นคนชอบกินเนื้อลงไปเลย
เนื้อ เนื้อดีมาก
แค่บรรยากาศอะแค่เข้ามาเราก็รู้สึกแบบโอเคมากแล้วนะหรูหรามากบอกเลยว่าไม่แพงนะจ๊ะ อืมน่ากินปะ
น่ากินมาก
โอ้โห
โอ้โห
เริ่มจากซอสพอนสึก่อนนะคะเอาลงไปแบบนี้เลยอิตาดากิมัส
ไอโย
อืม อืมคุย
นุ่มมากใช่ไหม
นุ่มมากซอสพอนสึเขานะคะไม่เปรี้ยวกำลังดีหอมด้วย
อืมดีมาก อร่อยแน่นอน <laughs> กินไม่เยอะกินไม่เยอะ
อร่อยมากเนื้อแบบยุ่ยละลายในปากนุ่มมาก
นุ่มมากจริงๆ
เธออร่อยมากข้าวก็ดีอะ ซอสพอนสึไม่จริงให้ทุกคนดูในนี้ เห็นไหมในซอสพอนสึอะตอนนี้น้ำมันของเนื้อลอยออกมามีไขมันนะคะแทรกในเนื้อแบบค่อนข้างที่จะเยอะมากแต่แทรกแบบได้ดีมากเนื้อก็เลยแบบนุ่มและซอสพอนสึดีบางที่อะเค็มไปบางที่เปรี้ยวไปอันนี้กำลังดีต่อไปมันลองหมูนะคะทุกคนดูนี่
ไอโย
หมูเขาก็ดีมากเลยเนาะ
เนื้อก็น่ากินนะ
ลงไปเลยจ้า ถ้าเป็นหมูนะคะจะต้องสุก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ไอโย
ว้าว โหกินกับซอสพอนสึเหมือนเดิม อืมหมูอร่อยนุ่มกระ texture หมูดีมากนี่เข้ากันมากเธอใครชอบกินหมูต้องถูกใจ
เนี่ย
อืม
อร่อยแน่นอน
อ๋อ
แล้วก็ข้าวกินไม่อั้นนะครับ
เติมได้ด้วยเหรอ
ใช่
อืมข้าวเติมได้นะคะคุ้มมากเดี๋ยวขอชิมสุกี้มิจิบ้าง อ๋อมีต้นหอม
ใช่ใส่ซอสงาก็ได้ใส่พอนสึก็ได้
อ๋อนี่เราไปใส่ในพอนสึแบบนี้
ใช่
วิดีมาก ต้นหอมนะคะใส่ไปมันจะช่วยความหอมขึ้นด้วยแล้วก็มีความกรอบเนาะ และเนื้อชิ้นใหญ่มาก
เนี่ย
เนื้อชิ้นใหญ่
ชับชับ
เนี่ยลงไปในชาบูอะสักประมาณกี่วิสิบวิ อุ้ยดูน่ากิน
อร่อยแน่นอน
ใส่ต้นหอมไปเยอะ
ใช่
เราเป็นผู้หญิงอะเวลากินอะต้องมีความเป็นผู้หญิงคำเดียวเลยค่ะ อืม มีความแบบกรึบของต้นหอมดึง texture เนื้อรสชาติความหวานของเนื้อออกมาชัดมาก อืมมีความสุขมากสุกี้ยากิก็น่ากินมากทุกคน
อืม น่ากินมาก
ผักมันมีหลากหลายนะคะ
ไม่ใส่ไข่ ไม่ใส่ไข่ก็
ลองไม่ใส่ไข่เดี๋ยวจะดูรสชาติซอสว่าเป็นยังไง
อืมกินกับข้าวอร่อยต้องกินเนื้อด้วย
ต้องกินเนื้อด้วยค่ะ อืมทุกคนดูน่ากินมากใครใส่สุกี้ก็คือชอบเลยหรือใส่ชาบูก็มาด้วยกันได้ไงทุกคนตอนนี้มิจิกำลังเอาต้นหอมนะคะไปกินกับเนื้อ
ใช
เนื้อสุ่กี้ใช่ไหมอ๋อใส่แบบนี้ได้เลยเหรอ
ใส่แบบนี้แล้วก็มีพริกด้วย
อ๋อใส่พริกลงไปอืม
อร่อยแน่นอนอร่อยแน่นอน อร่อยมาก
ถ้าเราแบบ กินเนื้อแล้วอร่อยอย่างเงี้ยเราสั่งเพิ่มได้ไหมเนื้ออย่างเดียว
จำเป็นได้
อ๋อโอเค
สั่งได้
อันนี้คือดีเพราะบางที่แบบพอมาเป็นเซตแล้วก็ถ้าอยากกินอีกไม่อิ่มอ่ะก็ต้องสั่งอีกเซตหนึ่งแต่ว่าระหว่างที่เตากิ๊กนะคะจะรอให้ผักสุกนะคะเราก็จะเอาเนื้อของเรานะคะไปลองกินสุกี้จ้า
อยากได้เนื้ออย่างเดียว โอ้โห
อุ้ยดูน่ากินมากอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ประมาณนี้ดู แล้วเราก็ขอผักมาด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้คืนนี่แล้วใส่ไข่ใส่ไข่ก็คือต้องขโมยทั้งหมดนะจะชิมเพราะว่าสุกี้ก็ต้องกินกับไข่เราไม่มีไข่เนาะชาบูอะเนื้อแบบยุ่ยมากแค่ใช้ตะเกียบคีบก็คือแบบขาดแล้วอะ
ได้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  เนี่ย เนี่ย
ไม่ต้องรอฟันนะจ๊ะ อืมในตัวซอสของสุกี้อะจะมีความหวานใช่ป่ะแต่ว่าไม่หวานมากเวลาพอมาเจอกับไข่จะมีความรู้สึกแบบมันๆหอมๆนะคะ
แล้วก็ กินกับข้าวอร่อยมากใช่
เอาลงเข้า
ลงข้าวลงข้าว
<laughs> กำลังกำลังจะเข้าปากเลยอืม อืมอร่อยมากคิดว่า มาสองวันได้นะอย่างเช่นวันนี้มากินชาบูพรุ่งนี้มากินสุกี้
เนี่ยได้
ได้แนะนำสองอย่างเลยว่ะหยุดไม่ได้แล้วอร่อย เดี๋ยวมาลองกินซอสงาทุกคนกิ๊กใส่ต้นหอมลงไปด้วยนะคะ อืมอร่อยมากหอมครีมมี่ติดเปรี้ยวนิดๆไม่เหมือนที่เคยกินมาเลยปกติถ้ากิ๊กกินชาบูอ่ะกิ๊กจะกินเฉพาะพอนสึเพราะกิ๊กรู้สึกว่าซอสงาไม่เข้าส่วนตัวเป็นความชอบส่วนตัวนะแต่นี่เป็นซอสงาร้านแรกที่รู้สึกว่าชอบ
เนี่ยปกติไม่กินนะอืม
แล้วก็เข้า ปกติไม่กินเลยอยู่ญี่ปุ่นมาสิบสองปีไม่เคยกินซอสงากับชาบูนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่แบบยอมรับเลยว่าอร่อยถ้ามีให้เลือกอันไหนอร่อยกว่าเราก็ต้องเลือกที่อร่อยกว่าแต่อันนี้คือครั้งแรกเลือกไม่ได้อร่อยมากขอบใจว้ามากคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนทุกคนร้านนี้นะคะจริงๆอ่ะไม่ได้ธรรมดานะ
ไม่ใช่ร้านธรรมดา
เออไม่ใช่ร้านธรรมดานะร้านนี้นะคะคนที่ดูแลหรือว่าแบบเป็นคนที่แบบมา collab กับร้านนี้เป็นเชฟชื่อดังของญี่ปุ่นเลยเชฟที่มีชื่อว่าฮาเซคาวาซังนะคะเขาเปิดร้านอาหารฝรั่งเศส
เนี่ย
ที่อยู่ในญี่ปุ่นนี่แหละและร้านนั้นอ่ะได้มิชลินสตาร์สามดาวได้ถึงหกปีซ้อน
สุดยอด
เธอคิดดูว่าเขาเก่งมากโดยที่คุณฮาเซคาวะนะคะจะเป็นคนที่แบบว่าคอยบอกว่าทำแบบไหนดีรสชาติอาหารเป็นยังไงบรรยากาศอะไรเงี้ยคือเขาแบบมาช่วยร่วมทำด้วยรสชาติซอสต่างๆอาหารวัตถุดิบการบริการต่างๆก็เลยดูมีความแบบ grand พรีเมียมรสชาติไม่เหมือนที่อื่นแต่มาในราคาย่อมเยาดีมากอยากรู้ละสิ ไม่ใช่ร้านอะไร ขอกินก่อนได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราจะสั่งเนื้อเพิ่มนะมิจิ อยากได้เนื้อเพิ่ม ไม่พอ จริงๆพอ แต่อยากกินเพราะมันอร่อย ทุกคนตอนนี้เหลืออย่างละชิ้น
ขโมย
เอ๊ะ หายไปไหนชิ้นนึงวะ
อยู่นี้
เมื่อกี้เพิ่งพูดว่าเหลืออย่างละชิ้น เดี๋ยวเราจะสั่ง ตอนนี้เหลือชิ้นเดียวเลย
เพราะว่ามิจิชอบซอสงาอยากกินชาบูด้วย
แล้วของเธอไม่มีเหรอ อ๋อมิจิไม่มีหมู
ไม่มีหมู
นี่ทุกคนมิจินะคะเวลากินชาบูนะคะ
ช่ำช่ำ
เขาจะกินกับซอสงา เพราะมิจิชอบซอสงา
ใช่ชอบซอสงานะครับแล้วก็
แต่มิจิเขาอยากลองของร้านนี้
โอ้
ต้นหอม
ทองหอมเยอะอืมครีมมี่แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวนิดหน่อยอันนี้กินได้เยอะๆเนี่ย
เป็นไง ซอสงา นี่คือแบบอยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ ตอนนี้เราสั่งเนื้อมาเพิ่มนะคะ ดูนี่สุดยอด ร้านนี้จะมีโกเบ beef นะคะอันนี้คือเนื้อโกเบ
โอ้โห
เธอเราสามารถสั่งได้แบบเป็นแผ่นเลยอะหนึ่งแผ่นสองแผ่นอะไรอย่างงี้สั่งได้แล้วนี่ดู
ใช่ โห
โอ้ยโกเบ beef ชิ้นใหญ่มากสามารถสั่งได้แบบนี้เลย
ชิ้นใหญ่มาก สุดยอด
แต่ว่าเราก็สั่งอันนี้มาด้วยนะ เนื้อวากิวนะคะ
น่าวากิวเค็มมากนะครับ
ใช่แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อหมูนะคะ นี่เป็นเกรดพรีเมียม
โอเคอันนี้ได้แล้วสุกเลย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 
แต่ว่าอันนี้พอแล้วนะคะนี่โกเบ สักประมาณแค่นี้พอ
โอเค
ทุกคนดูน่ากินมาก
โอเค
ก็ต้องกับพลสื่อไหมล่ะ
เออ
เธอคิดดูว่าอร่อยขนาดไหนอะถึงกับสั่งเนื้อเพิ่มแล้วนะ
อร่อยแน่นอนื
อ ม สุดยอด
มาไหม
เนื้อโกเบแบบเออฉันแย่แล้วว่านี่ขนาดอิ่มแล้วเนี่ย ฉันยังกินได้สิบแผ่นเลยนะ อร่อยมาก เนื้อมีความแบบจุยซี่ มันที่ออกมามีความแบบหวานละมุน ตัวพอนสึอะเหมือนไปช่วยดัน ให้มีความแบบแพลน รู้สึกว่าเอาลิ้นมาสัมผัสกับแบบของดีอีกแล้ว อร่อยมาก เนื้อดีจะเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอใครมีแผนที่จะมาเที่ยวย่านชินจูกุนะคะ กิ๊กแนะนำให้ร้านนี้เลย ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของกิ๊กกับมิจิ ก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาสักพัก แล้วก็เพิ่งจะได้มีโอกาสมากินครั้งนี้รู้สึกว่าไม่ผิดหวัง และคิดว่าจะมาอีกหลายๆ
เนี่ย
ครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารกลางวัน หรือว่าเป็นอาหารค่ำนะคะ สามารถมาร้านนี้ได้ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งไปจนถึงตีห้านั่นเอง
โอ้โหสุดยอด
หรือว่าใครสาย hang out เสร็จไม่รู้จะกินอะไรจะมาชาบูร้านนี้ก็ได้นั่นเองนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าอะไรมิจิ
ชาบูรักเต
ชาบูลักกุเตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวกิ๊กกับมิจิเราจะทิ้ง location ไว้ให้ ร้านอยู่ที่ย่านชินจูกุ อยู่ในคาบุคิโจ หาง่ายมากๆ อยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ และส่วนชุดของกิ๊กที่กิ๊กกินไปมีทั้งวากิวและมีทั้งหมูนะคะ ราคา สามพันห้าร้อย เยน ถ้าตีเป็นเงินไทยเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
ถูกมาก
หลักร้อยร้านหรูกินได้ดีเนื้อดีหมูดีขนาดนี้ และส่วนของมิจินะคะ ราคา สี่พันสี่ร้อย เยนนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน บาท
ถูกมากจริงๆ
ถูกมากๆ คนที่คอยดูแลเป็นเชฟชื่อดังระดับมิชลิน สาม ดาว หก ปีซ้อน ถ้ากินไม่พอสามารถสั่งเพิ่มได้ขนาดนี้ บอกขนาดนี้จะทิ้ง location ไว้ให้ขนาดนี้ ถ้าไม่มาไม่รู้ยังไงแล้วอ้อและที่สำคัญ คนเดียวก็สามารถมาได้เจ๋งจริงๆ